ครับทุกคนก็กราบสวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับช่อง Wutzy Story นะครับ ก็วันนี้ว่าจะกลับมาลงคลิปอีกครั้งหนึ่ง นะ ก็ ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วแหละ เป็นปีแล้วด้วยนะครับผม ก็จะ บอกสาเหตุนะ ว่าทำไมถึงไม่ลง ก็คือผม ไม่ได้อยู่บ้านนอกแล้วนะ มาทำงานครับ ก็ทีนี้ก็จะมีผลของเรื่องเวลานะครับในการทำคลิปนะ ก็ด้วย มีหลายปัจจัยหลายอย่างแหละ เออ ก็คือมัน อืม <laughs> เรื่องของอุปกรณ์ทำคลิปนะครับ มันไม่พอ เออ แล้วทีนี้ผม ต้องการแบบว่าอยากจะได้กล้องแบบว่าดีๆสักตัวอะไรเงี้ย เช่น GoPro สี่ก็ได้นะ แล้วก็ ว่าจะกลับมาทำเป็นแนวแบบ เออ เอามาคาดหัวอะไรเงี้ย แล้วผมก็ อยากจะทำคลิปแนวใหม่ด้วยแหละ เออ แต่ว่าคลิปคลิปแนวรถแล้วทำเหมือนเดิมนะ เออ ทำเหมือนเดิมครับทุกคน แต่ว่า อาจจะเน้นไปทางเบสนะ เพราะว่า ก็คือผมมีกีตาร์อยู่ตัวหนึ่งแหละ ก็คือถ้ากลับไปทำคลิปรถก็คือผมก็ต้องเสียตังค์ไปเติมน้ำมันรถนะ แต่ว่าถ้าทำคลิปกีตาร์เบสก็ ก็เราก็จะ ทำแบบว่า ลืมแล้วเมื่อกี้สคริปต์ลืมอะไรวะ <laughs> ก็จะเป็นแนวแบบเออเล่นเพลงอะไรเงี้ยครับผม ครับ อย่างคลิปนี้อาจจะไม่ตัดอะไรบ้างนะ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้จะตัดอะไรดี ก็ในโทรศัพท์เครื่องนี้ก็มีคลิปเก่าอยู่บ้างนะ เดี๋ยวผมจะเอามาตัดลงนะ โอเค สาเหตุที่ผมจะมาทำคลิปเล่นกีตาร์เบสนะ ก็คือ มันไม่ได้เสียตังค์เยอะขนาดนั้นนะครับ ก็อย่างน้อยก็เดี๋ยวก็ดูแลมันตามกาลเวลาไปนะครับ อืม เดี๋ยวเปลี่ยนสายบ้าง เดี๋ยวก็เปลี่ยนฐานบ้างอะไรเงี้ยนะ ก็เก็บตังค์ซื้ออุปกรณ์มันมาเพิ่มนะ เพื่อที่ว่า เออ ผมมีแผนคิดไว้ไง ก็คือ ตอนนี้ผมมีงานประจำอยู่แล้วนะ ก็เดี๋ยวผมจะรับงานเสริมเป็นเล่นกีตาร์เบสไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับ อ่า จริงๆนะผมเป็นคนแบบว่าชอบตีกลองมากนะครับผม แต่ว่า ในเมื่อผมมาทำงานแล้วก็คือ ผมมีปัจจัยหลายอย่างที่ผมทำให้ผมมันซ้อมกลองไม่ได้นะ ก็คือถ้าซ้อมได้แหละ แต่ว่าเราต้องไปหาเช่าห้องซ้อมกลอง นะครับ แต่ถ้าผมซื้อมาอยู่ที่ห้องเลยมันน่าจะเสียงดังมากก็เลย ผมก็เลยเลือกที่จะเปลี่ยนมาเล่นเป็นเบสแทนนะครับ ก็คือมันเป็นกีตาร์ที่มันเสียงไม่ได้ดังมากอะไรเงี้ย แล้วเวลาเราเล่นอยู่ที่ห้องเราอย่างเงี้ย เออ เสียงมันไม่ได้ออกไปรบกวนใครนะครับ ก็นี่แหละเป็นสาเหตุที่ผมอยากจะทำคลิปเล่นกีตาร์เบส นะครับ อืม ก็คือปัจจัยก็คือเสียงไม่ได้ดังครับ ก็เดี๋ยวจะมาบอกเลยนะว่าคลิปที่ จะเป็นคลิปที่ผมทำนี่ก็เป็นแนว อ่า ใส่ใส่หน้ากากแล้วก็ออกไปทำคลิปแบบว่าเดินเล่นกีตาร์เบสกลางที่สาธารณะนะ แล้วก็เล่น เดินเล่นในห้างเดินเล่นไปทั่วเลย เอาแบบ ร็อกๆเลยนะ เออ เป็นแนวร็อกๆนะ แล้วก็จะมีคลิปที่เป็นส่วนของ cover บ้างนะครับ แต่จะเป็นอัดที่ห้องนะ เออ ประมาณนั้นครับทุกคน ก็แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก ส่วนคลิปรถนะ ถ้าเป็นรถก็เดี๋ยวว่าจะอาจจะเป็นแนวแบบ ขี่มาชมวิวไปกินคาเฟ่อะไรเงี้ยนะครับ และที่สำคัญเลยผมอยู่สุวรรณภูมิด้วยใกล้ๆกัน ก็อาจจะไปขี่รถเล่นแถวนั้นบ่อยๆนะครับผม วันไหนเหนื่อยๆก็ขี่รถไปเล่น โอเค แค่นั้นแหละ เดี๋ยวจะส่วนกีตาร์ผมนะ ผมซื้อมาได้ประมาณ สองสาม เดือนแล้วแหละ เออ ซื้อมาประมาณเดือนพฤศจิกายนครับ วันเกิดผมพอดี เลยมาสองวันครับ วันที่สี่พฤศจิกา อันนี้เป็นกีตาร์คาซึกิ ดราก้อนแจ๊สเบสนะครับผม สีดำแบบนี้เลยดูๆ อันนี้สติกเกอร์ผมไปซื้อมาติดเพิ่มเอา <laughs> อยากได้แบบว่าเป็นสไตล์เบสของตัวเองอะไรเงี้ยก็เลยซื้อมาครับ ข้างหลังก็แกะสลักเป็นชื่อตัวเอง ชื่อช่องเรา เนี่ย Wutzy Story เป็นไง <laughs> มีสไตล์ของตัวเองแล้ว ก็ขอโทษที่ทิ้งช่องไปด้วยนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปนานเลย <laughs> เออ แอบเสียดายอยู่ ครับ เดี๋ยวก็ อาจจะรอนิดหน่อยนะครับทุกคน ก็ไม่ได้ทำคลิปบ่อย ก็เดี๋ยวช่วงนี้เก็บตังค์ก่อนครับ เดี๋ยวว่าจะซื้อกล้อง GoPro แล้วก็เตรียมอุปกรณ์หลายๆอย่างครับ ในการทำคลิปของเรา นะครับ เพื่อที่จะได้มาอัดเสียงกีตาร์นะครับ อ่า ประมาณนี้ ในปีนี้อาจจะซื้อรถด้วยนะ แต่ว่าจะเป็นซื้อช่วงปลายปีนะครับผม ใช่ครับ แต่ก็ ส่วนคลิปในช่องก็อาจจะไม่ได้ลงบ่อยเท่าไหร่ เพราะว่าผมก็ทำงานของผมด้วย ประมาณนี้ครับ ก็คิดถึงทุกคนครับ คิดถึงช่องด้วย <laughs> ผมก็กลับมาทำคลิปแล้วครับผม ก็ขอโทษที่หายไปนานด้วยนะครับ ครับผม เดี๋ยวก็มาแจ้งไว้ล่วงหน้าแล้วกัน เออ แต่ว่าทำจริงนะ ไม่ได้โม้อีกแล้ว เพราะว่าผมแบบว่ามีงานเป็นหลักเป็นแหล่งแล้ว โอเคครับ แค่นี้แหละ ก็สำหรับคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ ขอบคุณมากครับผม ที่ติดตามกันมา ตลอดระยะเวลา สามสี่ ปี สี่ห้า ปีที่ติดตามกันมา ตอนนี้ก็มี ห้าร้อย ซับแล้ว ผมพลาดเองที่ผมว่าไม่ได้ทำ เพราะว่าขี้เกียจนั่นแหละ <laughs> เออ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนเลย ขอบคุณครับ ไปแล้ว สวัสดี เจอกันครับ